สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาชาแนลโดยแม่นุชสะใภ้ไวกิ้งค่ะ กลับมาพ้อกันอีกแล้วค่ะแม่นุชก็ยังคงนี่เลยจ้ะยังคงอยู่ในครัวคือเก่าเนาะจ้ะมาต่อกันที่ตอนเมียฝรั่งช่างเม้าท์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  Ep. 10 จ้า ที่ต่อมาจากอัน EP ที่แล้วที่เว้าค้างไว้ว่าพอมาฮอดแล้วเป็นหยังคือเรื่องที่เฮ็ดให้เฮาใจแป้วแม่นุชจะมาเว้าให้ฟังใน EP นี้จ้า จ้ามาเข้าเรื่องกันเลยบัดนี้แม่นุชก็สิเมาท์ให้ฟังว่าเรื่องที่เฮ็ดให้เฮาใจแป้วที่เฮาย้ายมาอยู่เนี่ยเป็นเรื่องอีหยังวะติ พอลงมาฮอดสนามบิน ความเคว้งคว้างความอีหยังที่ดู ติดอ่างอีกละโดยความรู้สึกคงเป็นเรื่องที่ว่าเฮาแบบ มาอยู่ต่างถิ่นถาวรแล้วนะอีหยังประมาณจั่งซี้คิดฮอดบงคิดฮอดบ้านคิดฮอด อีหยังที่เฮาจากมาทั้งหลายแหล่นั่นล่ะ ขึ้นมานั่งแท็กซี่ปุ๊บ มาฮอดครึ่งทาง มีสายโทรศัพท์เข้าจ้ะเข้าโทรศัพท์นางผู้หญิงนี่ก็เซนส์หรือหูตาอิหยังนี่มันก็ไวไวจ้ะ แม่นุชก็เหลือบ เห็นโทรศัพท์ติ๊งๆขึ้นเหลือบเห็น เป็นชื่อเมียเก่าจ้าเป็นชื่อเมียเก่าโทรมา แล้วเขาเว้าภาษานอร์เวย์กันแม่นุชก็บ่เข้าใจแม่นุชก็ถามทีหลังว่าเอ้าเมียเก่าเธอโทรมาอีหยังเขาโทรมาถามว่าเธอน่ะฮอดไสพวกเธอฮอดไสแล้วลูกไปเฮ็ดขนมไปเขียนป้ายต้อนรับ ต้อนรับเฮาอยู่ในบ้านท่าละนะคือนางน่ะ ฟ้าว สิไปเที่ยวกับผัวนาง ว่าซั่นเถาะกับผัวใหม่นางก็โทรมาหาผัวเก่าว่าฮอดไสแล้วพาเมียใหม่โอ้เรื่องมันพันกันที่ลุงตุงนั่งว่าพวกเธอน่ะฮอดไสแล้วฉันก็กำลังจะออกไปขึ้นเครื่อง คือปล่อยลูกอายุ10 10 11ขวบเฮ็ดขนมถ่าอยู่ในบ้านอัน สามีเก่าว่าซั่นเถาะเด็กน้อยก็พากันเฮ็ดขนมเขียนป้ายต้อนรับอีหยังแม่นุชแต่ความที่เฮาบ่เข้าใจนะตอนนั้นน่ะ เฮานั่งอยู่ในแท็กซี่แหละมีผู้หญิง ชื่อเมียเก่าโทรเข้ามาเฮาตาก็ไวอีหลีจ้ะเหลือบไปเห็นปุ๊บ ใจมันก็แป้วใจมันก็ตกไปอยู่ตาตุ่มน่ะเนาะมามื้อแรกอะ ต้อนรับด้วยการ เมียเก่าโทรมาติตอนนั้นแม่นุชก็แบบ โอ้ยแม่นเขาจบกันแม่นเขาเลิกกันอีหยังจริงๆบ่กว่าเฮาสิรวบรวมอีหยังไปแบบไปถามไปเว้าน่ะ มันก็เฮ็ดให้เฮาแบบเศร้าๆซึมๆอีหยังก็โอเคล่ะก็เข้าใจได้นะตอนนั้นว่า พอเขามาบ้านลูกเขาก็เฮ็ดป้ายต้อนรับเฮ็ดขนม อีหยังไว้ท่าเฮาแต่ มันมีเรื่องที่เฮ็ดให้เฮาแบบพลุบตอนสองอีกจ้ะก็คือว่ามาพ้อลูกผู้หญิง อันลูกผู้หญิงไทยน่ะจ้ะลูกผู้หญิงไทยที่ มันก็เป็นเซนส์อิหยังของผู้หญิงก็บ่ฮู้อะเนาะจ้ะแม่นุชก็2-3มื้อหรืออาทิตย์หนึ่งประมาณจั่งซี้ล่ะ เอาไว้ในตู้เป็นกระเป๋าสตางค์เก่าผู้หญิงนี่มันก็เป็นนักสืบเนาะ เปิดมีรูปผู้หญิงไทยอันเป็นรูป แบบตอนรับปริญญาเป็นรูปแบบติดบัตรติดอิหยังประมาณจั่งซั้นน่ะเป็นรูปผู้หญิงไทย อันนั้นล่ะแม่นุชก็เลยแบบ ใจแป้วมาอีกรอบก็เลยถามนางก็เลยบอกว่า ก่อนที่จะมาแต่งงานกับเฮาน่ะเขาเคยมีผู้หญิงไทยคนนึงนะอิหยังประมาณจั่งซี้แม่นุชก็รับรู้แค่นั้นล่ะเพราะว่าเขาจบกันแล้วก็คือจบกัน มาถึงตอนนี้ถึงใจแป้วแต่งมาอยู่แล้วอะ มันก็ต้องทำใจแล้วมันรู้สึกว่าเอ้าเราเป็นหยังก่อนหน้านี้คือบ่บอกเฮาเขาก็บอกเฮาว่า ก็โอเคผู้หญิงก่อนหน้าคนที่สองเพราะว่าเมียเก่าเลิกไปแล้วนางก็พาคนไทย อันก็อยู่กับคนไทยช่วงระยะหนึ่งอิหยังประมาณจั่งซี้คนไทยก่อนหน้าแม่นุชน่ะ ก็แม่นุชก็รับรู้แค่นี้ล่ะจ้ะก็คือรับรู้ว่าก็คือว่าถ้าเขาบ่จบกันเขาบ่หย่าบ่หยังกันแน่นอนล่ะว่าเขาพาเฮามาบ่ได้แน่นอนที่จะจดทะเบียนสมรสแต่งงานมาวีซ่าแม่นุชมาวีซ่าคู่หมั้นเนาะจ้ะตอนนั้นอันวีซ่าคู่หมั้นมันอยู่ได้6เดือนก็คือว่าต้องไปเฮ็ดเรื่องแต่งงานให้มันเรียบร้อยแม่นุชก็ฮู้แค่นั้นล่ะก็คืออ่ะจบก็จบเดี๋ยวมันสิมาเป็นเรื่องแบบ รบกวนจิตใจเฮาเปล่าๆเนาะแม่นุชก็เลยว่าก็โอเคทุกคนมันมีอดีตกันมาทั้งนั้นล่ะแม่นุชก็ว่าโอเคต่อไปนี้ก็เริ่มต้นใหม่ แม่นุชก็บ่ได้ถามลงไปถึงรายละเอียดนะว่าเป็นหยังคือเลิกกับ ผู้หญิงไทยคนนี้นู่นนี่นั่นอิหยังแม่นุชก็บ่ได้ถามลงไปก็ยังว่านั่นล่ะจ้ะเป็นหยังนางคือฮู้จักวัฒนธรรมไทยดีที่แม่นุชเคยเว้าให้ฟังเดี๋ยวแม่นุชสิเว้า EP หน้าว่าถ้าแต่งงานกับฝรั่งหรือว่าคบกับฝรั่งคุยกับเรื่องที่ฮู้จักวัฒนธรรมไทยดีเนี่ย ระวัง นั่นคือเคยคบผู้หญิงไทยมาก่อนเฮาถึงได้รู้ดีเดี๋ยวแม่นุชสิเว้าให้ฟังใน EP 11เนาะจ้ะโอเคค่ะสำหรับ EP นี้แม่นุชก็จบแค่นี้ไปก่อนเนาะว่าเรื่องที่เฮ็ดให้แม่นุชใจแป้วก็คือว่า เรื่องที่มาปุ๊บ เปิดต้อนรับด้วยเมียเก่าโทรมาหลังจากนั้นประมาณอาทิตย์นึงปุ้งเจอรูปผู้หญิงไทยอยู่ในตู้เก็บถ้วยเก็บจานน่ะปึ้งสองอันที่เฮ็ดให้เฮาใจแบบแป้วอย่างประมาณนี้เนาะเดี๋ยวแม่นุชจะเล่าให้ฟังใน EP หน้าว่าระวังฝรั่งที่ฮู้จักวัฒนธรรมไทยดีนะคะโอเคสำหรับ EP นี้แม่นุชก็ฝากไว้นะคะสำหรับช่องคุณแม่ขาชาแนลจ้าเข้ามาแนะนำติชมนะคะคอมเมนต์ไว้ปักตะไคร้ไว้ก่อนจากไป อย่าลืม Subscribe จ้าวันนี้แม่นุชไปละจ้าบายค่ะบาย